วันนี้สั่งพิซซ่าแฮมชีสอย่างเดียวครับผม เรื่อยๆครับพี่ <laughs> ตลาดสดมิตรภาพครับ ตรงข้ามตลาดสดมิตรภาพ แป้งที่ผ่านการหมักไว้ครับ พี่อธิบายเล่าให้ฟังด้วยนะพี่ อาจจะไม่มีไมค์แล้ว
เรายาก
แป้งผงเขาเรียกว่าแป้งอะไรนะพี่
น่าจะเซโมลิน่า
อีกครั้งหนึงครับ
เซโมลิน่า
เซโมลิน่า
ใช่
โอเค การนวดแป้งครับผม พิซซ่าแป้งสดจะอร่อยครับ อร่อยกว่าหลายๆยี่ห้อครับผม บางยี่ห้อเป็นแป้งที่ทำไว้แล้ว แข็ง <laughs> นี่ วันหนึ่งพี่เขาขายประมาณ100-200 ถาดครับ แล้วก็ตามด้วย อันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
ซอสพิซซ่า
ซอสพิซซ่าครับ ร้านนี้อร่อยมากครับ บางร้านไม่เอ่ยชื่อครับ หวานมากครับ เหมือนกับกินขนมครับ <laughs> ใส่ซอสพิซซ่า ตามด้วยชีส มอสซาเรลล่าชีส มันชื่ออะไรพี่ มอส โอเคมอสซาเรลล่าชีส กับแฮมครับผม มีหลายหน้าครับ สามารถเลือก mix กันได้ครับ จะเอาถาดเล็กถาดใหญ่มีหลายไซส์หลายราคา ผมทำเล่นๆนะพี่ ผมไม่มีช่องอะไร <laughs> ใส่ชีสอีกรอบครับ เดินลงกล้องนะ <laughs> พี่ครับฝากแป๊บนึงครับ ฝากมาฝั่งนี้แป๊บนึงครับพี่ อันนี้คือ ก่อนเอาใส่ครับ ต้องใส่ประมาณกี่นาทีครับ
2
ใส่เข้าไปเตาพิเศษครับ เดี๋ยวพี่ถามทำช่องอะไรไม่มีช่องอะไรพี่ เป็นเมนูพิซซ่าครับมี Hawaiian ผักโขม white sauce แฮมชีส mixed basil มาการิต้าและซีฟู้ดค็อกเทล ที่นี่ก็ตั้งอยู่ใกล้กับ โรงเรียน อะไรพี่แสงไทย โรงเรียนแสงสุริยาครับ ก็จะมีเด็กๆน้องๆนักเรียนครับ ช่วงเลิกเรียนก็จะมา กินทั้งพิซซ่า ทั้งเบอร์เกอร์ นี่ก็นักศึกษาครับ
ปี 10ครับ
เฮ้ยแป๊บเดียวพร้อมแล้ว
นักศึกษา ปี 10
มีการวัดอุณหภูมิไหมครับ ต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่พี่
อ่า
260ผมเดา
300 กว่า
300กว่าครับ ถึงว่าแป๊บเดียวครับ เคี่ยวให้รอบๆ แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ เสกที่เขาเสกแป๊บเดียวครับ <laughs> กินด้านข้างเลย ฝากดูด้านข้าง ฝากร้านครับที่นี่ชื่อร้านพิซซ่า พิซซ่าอะไรครับ Nomad ครับผม แปลว่า เล่ร่อนครับผม พิซซ่า ใช่อะไรนะ มีตู้ครับ ไปจอดที่ไหนก็ได้ครับ ฝากของดีปากช่องเลยนะครับ ของดีปากช่องครับผม
จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ finish finish.
ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับที่นี่ครับผม โนแมส เพื่อนเอง